ฮัลโหล ทักทายทุกคนยามเช้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาทุกคนมาอัปเดตอะไร <laughs> อัปเดตอะไร เมื่อวานนี้ทุกคนที่เดนมาร์ก ลมแรงมาก ทั้งลมทั้งฝนแรงมาก แทบจะทั้งวันเลยนะเมื่อวานนี้เนาะ นะ เหมือนจะเป็นพายุเข้าเนาะ ชื่อพายุอะไรจำไม่ได้แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะ มีอะไรบ้างที่บ้านแม่จ๋าเนาะ บ้านแม่จ๋าไม่มีต้นไม้ใหญ่นะ ก็ไม่มีต้นไม้ล้ม แต่บางที่มีต้นไม้ล้มเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าบ้านแม่จ๋าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่พายุลมแรงเมื่อวานนี้นะจ๊ะ อืมค่ะ วันนี้ก็ลมนิ่งแล้วนะ ลมนิ่งแล้ว กระถางต้นไม้น้อยก็ล้มอยู่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาลงปลูก ล้มล้มล้ม มีอะไรอีก หมดต้นแล้วค่ะ <laughs> ลูกพลัม ลูกพลัมหมดต้นแล้ว ใบก็โกรนเลยทุกคน ทั้งใบทั้งลูก หมดแล้วนะคะ ใบก็ร่วงแบบดู ดูแล้วแบบว่าใบนี่แบบว่าร่อยหรอไปเยอะเลยเนาะ ลูกก็ที่เคยถ่ายให้ดูดกๆ ตอนนี้ก็เนี่ยเป็นแบบนี้ ที่ถ่ายให้ดูลูกดกๆ เป็นแบบนี้ นี่ มีงานให้ทำนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาเก็บนะคะ ต้องมาเก็บ เก็บไปทิ้งนะคะ เก็บไปทิ้ง นี่นะคะ ผลงานของลมเมื่อวานนี้ก็เขย่าร่วงหล่นลงมาหมดเลย แล้ว แล้วอีก ขยับมาอีกนิดนึงเลื่อนมาช้าๆ อันนี้ต้นแพรทุกคน ต้นแพรแม่จ๋านะคะ ลูกแพรแม่จ๋าจะเป็นแพรแดงนะ ตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งลูก ที่เห็น <laughs> เหลืออยู่หนึ่งลูกที่เห็น โอ้ นู่นอีกลูกหนึ่ง บนยอดปลายๆนู่นอีกลูกหนึ่ง นู่น ตรงนู้น แต่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นหนึ่งลูก สอง สาม สี่ ห้า หก นู่น ไปไกลถึงนู่นเลย เจ็ด แปด เจ็ด แปด นู่นอีก เก้า สิบ โอ้ หล่นอยู่ตามใต้ต้นนี่เอง เสียดายจังเลยนะ อร่อยนะ อร่อยนะเนี่ย พันแดงเนี่ยเหมือนฝรั่งเลยนะทุกคน รสชาติเหมือนฝรั่งเลยนะ เดี๋ยวจะมาเก็บหน่อย เดี๋ยวจะมาเก็บ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จเดี๋ยวก็มาเก็บ เพราะมันก็เป็นผลไม้ดีๆ มันไม่ได้เน่าได้เสียอะไร แต่ด้วยความที่ลมมันแรงเนาะ โอ้ ลมสะบัดสะโบกมากเมื่อวาน อ่ะ เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ แอปเปิล ก็มีเหลืออยู่บนต้นบ้าง แล้วก็ นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ แอปเปิลก็ร่วง ดอกไม้ก็ลู่ลมแบบว่าเอ็นแทบจะล้ม แอปเปิลนะคะ นู่นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือต้นเล็กแล้วเขาก็มีแบบเออเขาก็ยังพอมีอะไรบังช่วยเนาะเขาอยู่ติดรั้วมากเลย ทุกคน ลูกดกๆยังเหลืออยู่เยอะค่ะต้นนี้ต้นเล็กมากแต่ก็หล่นเยอะเลย หล่นเยอะเลย ผลงานของลมเมื่อวานนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผลไม้กัน โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตะกร้ามาเก็บผลไม้ที่ร่วงกันจ้า ขอบคุณการรับชมนะคะ